ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่จินนะคะ วันนี้แม่จินจะชวนทำเมนู ผัดกุ้งสด กะปิสะตอนะคะ ก็มีกุ้งสดนะคะ กุ้งสด อันนี้ ทำเสร็จทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ มีสะตอนะคะ สะตอนี่ก็จะ เอาไปลวกนิดนึงนะคะ โดยการต้มน้ำแล้วใส่เกลือเข้าไปนิดนึง น้ำเดือดแล้วก็ใส่สะตอเข้าไปไว้ประมาณสัก1นาทีนะคะ ก็เอาลงนะคะ เพื่อที่จะลดกลิ่นฉุนของสะตอ และก็คงความสดของสะตอไว้นะคะ สีสันจะได้สวยงามนะคะ เวลาผัดแล้วนะคะ มีกระเทียมนะคะ กระเทียม ตำพอแตกๆนะคะ พริกขี้หนูนะคะ มีทั้งพริกแดงและพริกสดเพื่อแต่งสีสันให้สวยงามนะคะ ใบมะกรูดนิดนึงนะคะ แล้วก็มีกะปิใส่1ช้อนโต๊ะนะคะ นอกนั้นก็จะมีเครื่องปรุงนะคะ ซอสปรุงสำเร็จแล้วก็ น้ำตาลนะคะ น้ำปลานะคะ มาดูวิธีทำนะคะ ดูวิธีการทำนะคะ เปิดไฟนะคะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันมะกอกนะคะ ใส่3ช้อนโต๊ะนะคะ ตั้งให้ร้อนนะคะ แล้วก็ ใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมที่เรา ตำเมื่อกี้นะคะ ตำพอแตกๆนะคะ ผัดให้หอมก่อนนะคะ ผัดให้หอมแล้วก็ ใส่กะปินะคะ ใส่กะปิ ลงไปผัดเลยนะคะ ใส่กะปิลงไปผัด กะปินี่เราต้องชิมดูนะคะ ถ้าหากเค็มมากเนี่ย เวลาเราปรุงเนี่ยนะคะ เราจะต้อง ใส่เครื่องปรุงรสนะคะ ใส่น้ำปลา ใส่ซอสอะไรอย่างนี้นะคะ ให้น้อยลงนะคะ ผัดพอหอมๆแล้วเราก็ใส่กุ้งเลยนะคะ ใส่กุ้งเลย ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ ใส่กุ้งลงไปผัด ผัดจนกุ้งสุกนะคะ สุกแต่ไม่ต้องสุกมากนะคะ ให้ตัวแดงนะคะ ให้กุ้งตัวแดง ให้เปลือกมันตัวแดงก่อนนะคะ เพิ่มไฟนิดหนึ่งนะคะ ผัดให้ตัวแดง ใส่น้ำนะคะ น้ำเปล่านะคะ ใส่หน่อยนึง ดูให้กุ้งสุกก่อนนะคะ แล้วถึงจะใส่สตอนะคะ ให้กุ้งสุกนะคะ ใส่สตอนะคะ อันนี้ใส่สตอเลยนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปรุงนะคะ ปรุง น้ำตาลใช้น้ำตาลไม่ฟอกสีนะคะ น้ำตาลทรายแดง ครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ใส่ซอสปรุง รสสำเร็จนะคะ เบาไฟก่อน เบาไฟก่อนนะคะ เดี๋ยวไหม้ ครึ่งช้อนนะคะ ก็ใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลาก็ครึ่งช้อนเหมือนกัน น้ำปลาถ้าหากว่าน้ำปลาที่รสชาติเค็ม ก็ใส่นิดเดียวพอนะคะ เพราะเมื่อกี้เราใส่กะปิเข้าไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ผัดนะคะ ผัด ใส่น้ำนิดนึงนะคะ ให้น้ำพอขลุกขลิก มันจะได้ แล้วเราก็เปิดไฟนะคะ เปิดไฟแรง นี่นะคะ เดี๋ยวนะคะ ผัดรอให้สตอสุกนะคะ สตอนี่เราไม่ต้องผัด ไม่ต้อง รอนานนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราลวกสตอไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ ลวกพอสะดุ้งไปรอบหนึ่งแล้ว หลังจากนั้นเราก็ น้ำมันแห้งไปใส่อีกนิดนึง น้ำนะคะ ต้องผัดดูไปเรื่อยๆนะคะ อย่ารีบใส่นะคะ ถ้าน้ำเยอะมันก็ไม่อร่อยนะคะ อันนี้สตอสุกแล้วนะคะ สตอสุกแล้วเราก็ใส่ พริก ขี้หนูเมื่อกี้นะคะ ที่เราเตรียมไว้กับใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ให้มีกลิ่น หอมๆนะคะ ชิมนะคะ ชิมรสชาติ โอเคแล้วนะคะ เมนูนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ปิดไฟ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูผัดกุ้งสดกะปิ สตอนะคะ ทำง่าย แป๊บเดียวเสร็จได้ทานนะคะ เมนูนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องแม่จินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ